สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มี Isuzu ปี 19 เครื่อง 3.0 ตัวพิเศษนะฮะ ออกห้างล้านฝ่า ล้านประมาณ1,40,000นะฮะที่จำได้ก็คือเป็น Isuzu Steel นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าตัวนี้ฮะ หน้าตัวนี้มันจะสวยเนี่ย หน้ามันจะหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ภายในสีดำนะฮะ เบาะสีดำหลังคาสีดำแล้วก็มีตัดดำอย่างนี้นะครับ ตัว Stealth นะครับ ตัว Stealth ทุกอย่างเดิมโรงงาน เดิมโรงงานนะครับ วิ่ง 60,000 กว่าโล รถมือเดียวป้ายแดงสีเดิมทั้งคันเลย สีเดิมทั้งคันนะฮะอีซูซุ4ประตูตัวสูง 4 ประตูออโต้ ตัวนี้ตัวท็อป ตัวพิเศษ หล่อๆเลยนะครับหล่อๆเลยนะครับ ได้มา1คัน ตอนนี้ผมตั้งอยู่ 539,000 บาท 539,000 บาท ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับ ผมคิดว่าผมขายถูกกว่าที่อื่นนะฮะ ถูกกว่าที่อื่น 539,000 บาท รถสวยบางเดิมทั้งคันนะฮะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันดีกว่า มี book service กุญแจสำรองครบเลย รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถมือเดียวป้ายแดง ภายในสวยมาก เดี๋ยวมาดูภายในกัน ทีหลังเรามาดูห้องเครื่องกันก่อนดีกว่า มาดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับ ความเดิมของรถ นี่ ดูมาดูมาดูมาดู นะครับ ห้องเครื่องใหม่มาก ใหม่เอี่ยมเลย ขาวโจ๊ะโจ๊ะไม่เคยแต่งซิ่ง ไม่เคย อะไรอะ ไม่เคยแต่งซิ่งเอาง่าย ไม่เคยเปิดไม่เคยอะไรทั้งสิ้น ทุกอย่างเดิมๆป้ายแดงนะครับ เดิมๆป้ายแดงนี่น็อต4ตัวน็อต4ตัวนะครับ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับเหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วก็น็อตแก้ม ที่ให้ดูคือ เดี๋ยวหาว่าไม่เชื่อว่ารถมันเดิมจริงนะครับ นี่นี่นี่มาดูมาดู ดูแผ่นเพจ แผ่นเพจนะฮะรอยแต้มสีนี่พลาสติกนะเนี่ยพลาสติกยังอยู่เลยเนี่ยสองข้างยังอยู่เลยนะครับ ขึ้นมานิดนึงแถมนิดนึงนี่กันความร้อนใหม่มาก ไม่มีย้วย ไม่มีย้อย ไม่มียาน รถโคตรใหม่อ่ะเมื่อวานเพิ่งไปซื้อมาจากที่บ้านลูกค้าเลย ใหม่มากเลย ใหม่มากนะ ครบหล่อๆชุดตรงชุดแต่งเรียบร้อยมาก ชุดแต่งเดิมโรงงานคือ เดิมๆป้ายแดงยังไงมานี่นี่นี่นะฮะ อ่านว่า Stealth <laughs> อ่ะนี่ฮะ มาดูเบาะนะครับ เบาะนะ จะเป็นสีดำ เบาะจะเป็นสีดำอ่ะไล่บนหลังคา หลังคาเป็นสีดำ นะ รุ่นนี้รุ่นพิเศษ หลังคาจะเป็นสีดำนะครับ คอนโซลสีดำตัดครีมนะฮะแอร์แบ็ก แอร์แบ็ก แอร์แบ็กครู่นี่ ดูเบาะหลังดิเบาะหลังยังไม่นั่งเลย นี่นุ่มๆเลยฮะกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนุ่มๆเบาะไม่มีแตกกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยดูหลังคาสวยกริบเลยนะฮะซอกเซิร์กเดิมหมดเลยเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่าไปดูฝั่งนู้นเดี๋ยวพี่ไปดูฝั่งนู้นนะ ซอกเซิร์กเดิมหมดเลยนะครับ อันนี้กล้องหลัง นี่ ซอกเดิมหมดเลย ซอกเดิมๆนะซอกเดิมๆยังไม่ได้ล้าง ซอกเดิมเอางี้ว่า แม็กไลเนอร์ยังไม่เป็นรอยอ่ะเอาง่ายๆแม็กไลเนอร์ยังเป็นรอยเลย แม็กไลเนอร์ยังเป็นรอยเลยเห็นไหมครับเดิมเดิมเดิมมาก นี่ฮะ เดิมมาก ยางอะไหล่ครบ คัสซีเดิมหมดคัสซีเดิมหมดเลยนะครับ คัสซีเดิมหมดเลยแล้วก็ ดูเบาะหลังกันนะครับนะ เบาะหลัง เดิม ไอ้ที่เห็นสวยๆอย่างนั้นไม่ใช่เบาะหนังใหม่นะฮะหนังเดิมโรงงานนะครับหนังเดิมโรงงาน book service กุญแจสำรองครบ เบาะไฟฟ้านะครับแล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับ พวงมาลัย multi นะครับ รอๆเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวดูเลขไมล์นิดนึงเดี๋ยวนะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับเลขไมล์ book service กุญแจสำรองครบนะครับเดี๋ยวเริ่มไมล์ก่อน เลขไมล์ เลขไมล์75,000 75,000เมื่อกี้บอกผิดไป60,000กว่า 75,000นะครับไมล์แท้ 100% นะครับไมล์แท้ 100% นะครับ อันนี้ 539,000 บาท 539,000 บาทนะครับสำหรับรถคันนี้สวยมากใครหาอยู่นะครับ ใครหาอยู่แวะมาชมที่168 คาได้เลยนะฮะแวะมาชมที่168 คาได้เลยหรือว่าใคร มีคันเก่าอยู่นะครับ จะมาเปลี่ยนเป็นคันใหม่ก็รับ turn รับซื้อด้วยนะฮะ168 คาอยู่ถนนกาญจนาบางบัวทองนะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์ผมนะครับ 0817537356 นะครับนี่168 คามีแต่รถสวยๆรถสวยมากนี่ daylight ฮะ ไฟ daylight ไฟตัดหมอกเดิมโรงงานทุกอย่างเดิมโรงงานใหม่มากออกห้างร้านฝ่าผมไม่ขาย ผมขาย 539,000 เท่านั้นนะครับ ขายถูกนะ สภาพกับตัวรถนี่น่าใช้มากโอเคขอบคุณนะครับที่รับชม